สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอาจารย์โอเล่นะครับ จากทีมงานนครฟางนะครับ แล้ววันนี้เราก็ มาที่ตำบลสายยายโสมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณอีกครั้งหนึ่งในภารกิจเรื่องของการทำแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับอำเภออู่ทอง หรือว่าตำบลสายยายโสมที่บ้านฮักตำคาเฟ่ที่นี่นะครับ วันนี้มีกระบวนการ ขั้นตอนที่น่าสนใจอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราจะมาคุยกับทีมงานนะครับว่า กระบวนการก่อน ที่จะเป็นหุ่นฟางหรือเป็นหุ่นสร้างโครงสร้างหุ่นฟางตัวใหญ่ๆเนี่ย เรามีวิธีการที่จะขยายแบบยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับในรายละเอียด ตอนนี้พี่การรอเราอยู่นะครับเดี๋ยวมาคุยกับพี่การเรื่องการขยายต้นแบบครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีพี่การครับผม
ดีครับ
วันนี้จะมาพูดคุยกันนิดนึงในเรื่องของ ของการที่เราจะถอดแบบเนาะ ถอดแบบออกมา หมายถึงว่าถอดเส้นออกมาให้มันเป็น สามมิติที่ขนาดเท่าจริงนะครับ ให้พี่การอธิบายนิดนึงว่าเครื่องมือตัวนี้มันทำงานยังไง
ครับ
ตัวนี้คืออะไรครับลองลองพี่พี่การลองอธิบายให้ฟัง
เหมือนเป็น ตัววัดอ่าเข้ามุมสามมิติครับ
อ่า
ครับ
ครับ
ที่จะอ่าสามารถวัดเข้ามุมโค้งต่างๆของชิ้นงานได้
อืม
ถึงจะไม่ละเอียดแต่ก็พอคร่าวๆได้ครับ
อ่า
ครับเห็นเส้นเห็นอะไรได้ครับ
ก็คือเป็นการ คัดลอกเส้น
ใช่ครับ
จากรูปทรงที่เป็นรูปทรงสามมิติของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พอลอกเส้นออกมาแล้วเราก็มาดาบลงกระดาษ
ใช่ครับ
ที่เป็นกระดาษสเกล
ใช่ครับเป็นกระดาษสเกล
ใช่ไหมครับ นี่เป็นกระดาษสเกลนะฮะ
ครับ
พอได้เส้นแล้วเราก็จะมาดาบลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม แล้วคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่การลอง ทำเป็นตัวอย่างสักเส้นหนึ่งนะครับว่าว่าวิธีการมันเป็นยังไง
ครับ
ครับผม อ่าสมมุติว่าเราเราอยากได้เส้น ตรงไหนครับพี่การตอนนี้อยากตอนนี้จะจะดับเส้นไหนครับลอง
เส้นเส้นเส้นนี้ครับ
อ่าอ่าครับผม กระบวนการก็คือนะฮะเราก็เอาเครื่องมือตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ <laughs> แต่มันเป็นเครื่องมือที่เราอาจจะเอา เอามา adapt เอามาปรับใช้นะครับเนี่ยฮะ พอกดลงไปปั๊บ ไอ้เส้นตัวนี้มันก็จะ วิ่งไปตามนะครับมันก็คือมันจะลอกความเป็นสามมิติให้เราเลยก็คือมันก็จะ จับโค้งให้เรานะครับสัมผัส ทุกรายละเอียดของรูปทรงนะฮะ
ครับ
เนี่ยครับ คราวนี้พอเรา เราต้องไล่กดใช่ไหมครับพี่การเราต้องไล่กดพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับไล่กดครับ
อ่าไล่กดให้ลงให้ชิดนะครับ
ครับ
คือ ความสำคัญของมันก็คือดูดูข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับดูข้างล่างเส้น
ดูที่ผิวสัมผัสของไอตัวเครื่องมือกับตัวเนื้องาน
ครับใช่ครับให้มัน
อ่าลองอีกทีครับลองอีกที
ใกล้ชิดกันมากที่สุด
ลองอีกทีให้เห็นชัดๆนะครับ อ่า ลองอีกทีครับ
เนี่ย
ครับ เนี่ยนะฮะ เราค่อยๆกดลงไปนะฮะ แล้วก็เช็คโดยการใช้ ใช้มือจับมือลูบลงไปอีกที อ่าฮะ เพื่อที่จะกดให้มันแนบใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้มันแนบกับชิ้นโมเดล
โอเคครับ วันนี้เขาได้เส้น อ่า ครับผม พอได้เส้นแล้วทำไงต่อครับพี่การ อ่า ก็ต้อง ประคองนิดนึงนะฮะ
ประคองครับ
อ่า แล้วก็เอาเส้นมา ล่างลงบนกระดาษสเกลนะครับ แต่ขั้นตอนนี้คือเราต้องกดนิดนึงใช่ไหมครับพี่การ
ใช่ครับกดให้มันแน่นครับ
ต้องกดให้มันแน่นด้วยนะครับ ไม่ให้มันเคลื่อนนะฮะ
ครับ
เพราะเวลาเราใช้ดินสอล่างลงไปเนี่ย มันเสี่ยงต่อการที่มันจะเคลื่อนด้วยนะครับ ตรงนี้ได้เส้นมาแล้ว
ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดเส้นอีกทีครับ
ต้อง อืม
ให้มันใกล้เคียงกับ ชิ้นงานโมเดลมากที่สุดครับ
ครับ อ๋อ หมายถึงว่าเราต้องมา คือดูเนื้อตัวงานเทียบแล้วก็เรามาร่างอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เพื่อย้ำเข้าไปในส่วนที่รายละเอียดมันเข้าไม่ถึงเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า โอเคครับผม คือต้องยังไงก็ต้องมาจบที่แมนนวลจบที่คนนะฮะ จบที่ทักษะที่เราได้เรียนมานะครับ คือลักษณะเส้นนะครับ คือลักษณะเส้นของกล้ามเนื้อ คนที่เคยผ่าน งานทางศิลปะงานทางการปั้นมาเขาก็จะเข้าใจเรื่องของ รายละเอียดของเส้นลักษณะของรูปทรงนะครับ
เนี่ยประมาณนี้ครับ
ก็คือ ก็เราก็จะได้เส้นที่สมบูรณ์ก็คือประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอาไปขยาย ตามอัตราส่วนที่เราขยายเป็นขนาดจริงเนาะ
ครับ
อ๋อครับผม นี่คือกระบวนการคร่าวๆนะครับ คือการ ถอดแบบแล้วก็การขยายแบบนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณวิการนะครับสำหรับ
ครับ
ขั้นตอนที่ น่าสนใจขั้นตอน หนึ่งสำคัญขั้นตอนหนึ่งของการ ขยายต้นแบบของหุ่นฟางนะครับ ครับ โอเคครับผม